ขนาดว่าถ้าได้ล่ำพวกควมแล้วก็ท่วงก่อนละได้เด้อ เพราะว่าโดนดอกใหญ่ได้สิใส่หนีใส่ศีลผลงานเพลงไห้เนาะกันเนาะ เพราะว่าผลมาท่วงละรอบนึงตอนนี้อ้าวเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตฝากตอนไปทั้งนานก่อนประยุกต์เนาะค่ะเนาะฝากตอนใส่กระตาหมากเมยาเพราะเป็นสักเขบจักหน่อยก็แล้วกันค่ะบ่เอาหลายค่ะ ฝากตอนพี่น้องเฮาผู้มักทั้งด้าน ก่อนประยุกต์ก็แล้วกันค่ะขออนุญาตเฮ็ดตามเหตุตามของในช่วงแรกๆค่ะ ค่ะเพิ่นว่าทั้งเส้นเขายาสุขวดน้ำปกยาสุเที่ยวทั้งหกนั่นประดงเสืออายเสือใบเจ้านั่นบ่มีผู้ซอยบัดทะจ้อยแล้วนั่นมาเขเหือนกะบ่ปาน คติธรรมเพิ่นก็ยังบอกไว้ว่า บอกให้ลืมพระแก้วสองประการค่ะนั่นคือพ่อคือแม่ของเฮา พร้อมกับคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนวิชาให้สืบแล้วบ่ลืมดีสืบแล้วบ่ลืมคุณ ข้าเพิ่นจังบอกไว้ว่าศิษย์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิดข้าครูจะเลิศเพราะมีศิษย์เคารพน้อมนบไหว้ ครูรักศิษย์ศิษย์รักครูคู่กันไป เป็นหลักชัยชั่วชีวิตศิษย์กับครูค่ะคุณครูบาอาจารย์ค่ะคุณพ่อมาลัยคุณแม่จินตนาพร้อมกับอาจารย์กุ้งสุภาพรสายรักค่ะคุณบิดามารดาค่ะคุณพ่อสมัยคุณแม่เล็กทวงที่ขอยกใส่เก่าเท่าใส่หัวไว้ซะก่อนค่ะ โอละนอ เอาแล้วจังว่า ขันสาธุสาธุสาธุ พุทธรัตนัง ธรรมรัตนังข้าสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังมาสาธุเด้อผู้ข้าลำมือนี้ จงมาปงมาบาง จงมากัง มาเลื่อม ยำลำเออเออ เออรอ โอ้ โอ้ละนอ พระคุณเอ เอ เมนทั้งพูดไปที่อย่างบ่คือมวนกโมเถอะพุ่น <laughs> เจ้าพี่น้องเต้อ ลูกโยนลูกยอนป่อนใส่ก้อนประโยคค่ะ พี่น้องบิดบอกแค้นแฟนหมอหล่อหมอลำค่ะ ป่อนห่วมเอาบุญน้ำกันค่ะมือดี โดยเฉพาะป้าป๋าหนาเวที สมบวนกมูทะดอก ละแม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายข้าสาธุเดอสาธุเดอข้าจะย่อมือไหวคุณครูบสนสั่งคุณครูบาอาจารย์ข้าจะยกใส่คอทะเบียนไว้บางเสียนเขียนขันหาขอนิมนต์ออกปองเพราะอาจารย์สั่งไว้อย่าเติมตั้งตื่มแถมขอนั้นแล้วขอให้แนมนำข้าเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำดังน้ำย้ำเบาอย่าจนอีกจังนั่งปุ่งมงคลมานี่คณะนาหน่อยใหญ่ไผได้ยินก็ย่องข้างโอ้นำขอนั้นแล้วขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเปลี่ยนป่าบางที่เด้อบางที่เด็กหนุ่มน้อยสาวแซ่แก่สมขอนั้นแล้วขอจิกจรล้มลงที่ทั้งมือคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณประสงค์องกันเนี่ยมาสมเนนน้อยมาคอยเล็งอยากจะเตรียมตัวทุกทีในเด้อพอในคณะเมื่อนี้สิลำแข่งแข่งขันคุณนักนำลำมวนอยู่ในดินเอกคนสินเนสนอคุณทำเวทมนต์กองไตมาบังมาเยี่ยม มาเยี่ยมกระเตรียมตัวทุกทีปิงคลาปาเจ้าทางเงาละหันวายตกสันละคุณพ่อบิดาคุณครูบาสารนอโจเนนโมเทนอยู่ในธรรมปัสยามภูมินั้นเวสภูมิเป็นใหญ่เมื่อนี้เด้อข้าพระดับดอกไม้บูชาไว้กันทำตกเสียงลำสกลโลกศักดิ์สิทธิ์โอ้ยมานี่เม็ดแห่งต้นโตขาคุณครูบาสารนอคุณออคุณออคอยรำมาซอยในโต๊ะตะต้อยก็ถอยลาถ้าเสียถ้าเสียก็ถอยลา ถ้าเสีย ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะหนึ่งร้อยบาท ให้มารอยดึงขึ้นไปจักหลายๆเท่า ขอบคุณทางด่านเจ้าภาพใหญ่ของเราด้วยนะคะเมื่อนี้เราดำได้รวยค่ะรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปกลากันนะคะ นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่ายกที่แรกแหกหมานค่ะไหวอ่อยอครูเพิ่นว่าไหวไหวเพื่อหยัง ไหวไหวเพื่อความฉลาดพลังพาดตัวละแม่ หาลังเถื่อล้ำบ่มวนนวลหูเด้อแม่เด้อเพิ่นจังว่าสิบบานสาหาบานลืออยู่ดอกแม่ สวรรค์ลำดับลำ ดีค่ะแต่ว่ามาเมื่อดีบอกของรับรองของโต ว่าสิสมมงสมหมายพ่อปานใด ลำดีกะเฮวาลูกโกลานกู ลำบดีกะเฮวาลูกโกลานกูคือเก่า ฝากไว้น้ำพี่น้ำนองอีกจากทีมงานแน่กะละกันค่ะเมื่อดีหนึ่งเรือไทยสายรักพร้อมกับทั้งด้านยาอายรักพ้นต้นแก้วพร้อมโดยกับทั้งด้านทีมงานบดทุกๆชีวิตในคำขึ้นเมื่อนี้นำกะละกันนะคะเนาะสวัสดีพี่น้องที่รับชมทางไลฟ์สดด้วยนะคะที่ช่องถึง Channel นะคะขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันค่ะเดินก่อนอีกจะก่อนช่วงนี้ป้าอ่อนซ่อนภูมักมวน นี่แหละพวกเรากินเข่าอิ่มแล้วลุก โยลุกยอดให้บ้านย่อยซอยกันเด้อ ก่อนเกี่ยวผู้เบาค่ะช่วงนี้ เกี่ยวเบิ้งผู้เบาทั้งผลสะก่อนนะ ผู้เบาด้านหน้าเวทีค่ะผู้ละยกฟังไกลๆผู้ละบุญ ขั้นแม่นให้ดียับมาไกลๆดึงเรือไทยเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้มีแนวมาฝากตอนมีแต่แนวใหญ่ๆเด้อเนี่ย <laughs> ค่าโควิดโดนโพดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพลนายสัตว์เจ้าของโพด จนว่าสิใส่สุดมาได้แล้วล่ะ เราแม่นว่าคุณนาแม่นว่าคุณนายขเลียวเห็นหน้าบ่พมาฟังลำสงามกูงามของงามของละใจเด้ใจเอ่ยมีผู้จ้องแล้วบ่ขอเกี่ยวแน่ใจเส้นเสียดายเป็นลูกชายของใครอยู่มาในน้องเขาไปด้วยคนเรือว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำตาไอ้ตา เอ้ยตาเจ้าหูตาวันช้ำมีแฟนประจำแล้วบ่นอพี่มีก็มีอยู่ปันบอกกลัวยันสำแฟนก็ทดแทนต่างหากเป็นคุณมีน้องรักพี่จะได้มาของวอนวันไหลแถบบ่เลี้ยวแลมาลำหรือน้องเป็นมาลำอาชีพพ่อสำนีโตเจ้าบ่สนละสองคนมาตั้งแต่นั้นๆรอสองคนมาตั้งแต่นั้นๆโอสงสารนางลำจะผมมาวอนเกี่ยว ใจเดียวไม่มีรัง ใจเดียวไม่มีรังแฟนแฟนสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจละของน้องยังโสดหัวนมละของน้องยังโสด ได้โปรดเถิดคุณพี่ข้าน้องมาเบียนเป็นอาจจะส่งเทียลำจบสันต้มบ่ได้รับเงินเดือนเดือแต่ว่าไปเล่นบ่มีใบประกาศความสามารถของคอยบ่มีน้องรักพี่เรือบ่พอใจใครเรือใครก็ไปไทยเหมือนกันรักกะฉันไม่มีวันเสียอายถ้าคุณมีโลกชายจะให้นั่งนอนกินสินสมสั่งขโมยละมังแต่เขานั่งสิมอบให้เจ้าเบิดเกียงสุอันจังเด้อพี่จังว่าทางน้องนี่ย่านแต่พี่มีเมียย่านแต่เสียของดีพี่ใจไปจอย ถามข่าวยายรักคนสะก่อน เดี๋ยวโดนเขาสิพ่อกันได้ไอ ไอ้ถามข่าวเดี๋ยวบ่ได้พ่อกันโดน อัน โอ้ยมันได้ศาสตร์พด ผู้รอผู้ไข่ผู้โกผู้ใหญ่อาลาดโอ้ใหญ่กะใหญ่โพดใหญ่โพหมดเด้ อันพี่น้องก็อยากหูเด้ว่าหมอลำผู้ไส้ค่ะคุณพี่รักพ้นนี่อันมีเมียเราไปเนาะไอ้เนาะ
มีอยู่เมียบ่อยู่
เมียไปใส่
เมียไปทหาร
ห่วย เมียไปทหาร พ่อบอใด
พ่อบอพ่อบอสองไปว่างหันนี่แหละ
ไปว่าหันได้บอก เมียมีเมียพี่จะต้องมาเมียมีเมียพี่จะต้องมาถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มีลำก็เรียบลำเสีย ลำก็เรียบลำเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียไปนำไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำละคนนั้นกลัวเมียเมาก็เรียบเมาเสีย เมาก็เรียบเมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมา ไปไหนลูกเมียคอยเป่าไปไหนลูกเมียคอยเป่าคนไหนแม่เมาละคนนั้นกลัวเมียเบียร์กับเราเป็นของเมากินมวนเบียร์และเราเป็นของเมากินมวนจากส้นเบาข้างหาดจะเมื่อบานแต่งดองจากเมื่อบาน แต่งดอง สีนานวลส่วนไว้สะก่อนเท่านั้น นะ สวดสวดให้เจ้าของเนี่ยค่ะ ไอเดี๋ยวขออนุญาตไอก่อนเด้อไอใส่นี่ให้เพิ่นซะก่อนเพิ่นท่วงหลายรอบละค่ะ
ลงบ่ถือปานใดเด้
เอาลงว่าจะไหนคะน่ะ
สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่หมอลำยา
เพราะว่าแม่นจะไปทางเจ้าของเบิดแล้วเนาะ ไม่อ่อนซ่อนไอ ป่วนป้าป๋าทั้งป่วนกระถึกใจให้กันได้นะป๋าป่วน ป๋ามาพี่ป๋า หน้าหันหน้าหัน